พี่วงบอกสวย
ยาเต็มไม่กระเทาะเลยครับ
ธนพัฒน์บอกสวยจัดสวยจัดโอ้โห
นี่ แล้วแบบนี้ วันนี้ไปนี่ ต้องนึกถึงไหมนะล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 ายใจมันละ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 ลายผมบอกเลย ไม่ละลายไม่ได้
อื้อหือ
โอ้ย
อื้อหือ
ใจไม่ละลายไม่ได้เลย
บางกระพร้อม อือหือ
นี่
พี่โอหัวเราะ อะไร อ่าพ่อคงบางกระพร้อม
โหแล้วสภาพแบบ
โอ้โห
ที่ไม่คิดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้เจอแล้วอะ
สวยแชมป์โลกสุดเลยครับองค์นี้พี่คมบอกสวย โคตรสวยเลยครับเหรียญนี้
เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเจอเหรียญปาดตาล สภาพนี้
มีร้อยให้เต็มร้อยเลย สวยจริงงามแท้พี่ป๊อปเวพี่วงบอกสวย
ยาเต็มไม่กระเทาะเลยครับ
ธนพัฒน์บอกสวยจัดสวยจัดโอ้โห สุดๆครับเหรียญนี้ กี่แสนละทีนี้
คุณคุยกันหลักแสนเหรอ
โอ้โห
ไม่ไปอยุธยาเสียใจตาย
อืมโอ้โห
งานประกวดอยุธยาพรุ่งนี้ไปกันเยอะๆ
อาจารย์เช่าพระแท้ทุกสภาพสวัสดีพี่ธีรวัฒน์สวัสดีครับ
ก็ต้องเช่าพระแท้ทุกสภาพเพราะอะไรพุทธคุณแทนกันไม่ได้
อืม
อย่างสภาพเนี้ย ก็ยังมีพุทธคุณ
ห้าแสนอัพพี่มีนอ่า โอ้โห
นี่ เก็บพระเครื่องนะเก็บให้ได้ของที่เขาเล่นกันจริงๆของยอดนิยมจริงๆแล้วของที่ไม่มีสภาพสวยๆเก็บสวยชนะ นี่
แบบนี้ต้องเป็นล้านหรือเปล่าครับพี่พีรพันธ์
อ้าว
แบบนี้เรียกได้เลยครับว่าเต็มฟอร์มสุดๆเป็นล้านก็ไม่แพง โอ้โหสองนาทีเริ่ม
เอานะว่าไม่ไป งานประกวดวันนี้
เสร็จ
เสียดายตาย
อืม
นี่
อือหือ
เหรียญที่ แพงคู่กับพ่อลุงวัดท่ากระบือ
อืม โหอันนี้ผมก็เห็น
ลงหนังสือทุกเล่ม
อืม
เหรียญนี้ทำไมก็ลงสื่อทุกเล่มเลยถ้าลงสื่อพระนะ
อืม
เพราะคงแบบนี้ราคาหลักล้านแจ่มจี๊ดไปพรุ่งนี้ทันไหมครับหน้าตามีชีวิต
ไปทันแน่นอน นี่กับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เอาว่าระยะห้าปีหลังคุณได้เจอหรือเปล่า
อืม
เบอร์เบอร์แบงค์ไม่รู้ด้วยอ่ะ
เออไม่รู้จริงๆนะเนี่ยไม่รู้
อ่าเนี่ยเบอร์เบอร์แบงค์ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ เกิดเพิ่งเคยเห็น
บางบางบางทีนี่แนบเลยนะใช่ไหม
อืม
อ่าต้องบอกว่า ไม่เห็นมาเป็นสิบปี
โอ้โห
เพราะเหรียญแบบนี้สมัยก่อนนะลงในหนังสือทุกเล่ม
อืม
ถ้าพูดถึงความนิยมอ่ะแพงกว่าพ่อแขกบางปลาอีก
อืม แผลดูง่ายมาก
แพงกว่าพ่อแขกเอาแพงกว่าพ่อเฮงไม้ขอไหมอะ
อืมโอ้โห แพงกว่าปอหิง
เอองงป่ะที่ไหน
ปูแก้วช่องลมครับ
อ้าว ถูกนี่ไงพ่อแก้ววัดช่องลม
ที่สุดของที่สุดแล้วช่องลม
พอสุดวัดกะหลงสิบเหรียญแรกพ่อแก้วเหรียญหนึ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้พี่
เพื่อหายากครับ
แบบนี้ทรงคุณค่าหายากจริง โอ้โห
นี่
โปแก้วช่องลมเหรียญเก่าเก่ายอดนิยมเลยครับอ่า สวัสดีพี่สมเจตลูกปลามันครับ
ครับพี่เจตนะฮะ
โอ้โห อาจารย์ไปได้มาจากไหนครับเหรียญนี้สองห้าศูนย์สองพี่พ่อปู่โกรกกลาก
อาหาพระอาจารย์พ่อปู่มาก็นะนี่ข้อมูลแน่นๆ
สวัสดี
พระสมุทรสุสาคร บ้านพ่อปู่โกกากเลย
ใช่ นี่
ยอดนิยมน่าใช้ประมูลรายการแรกโอ้โห
ผมบอกนะพระแบบนี้เศรษฐีของแต่ละจังหวัดเขาแสวงหา
โอ้โห
นี่
สุดในสายครับองค์นี้
อันนี้ว่าสุดแล้วใช่ไหม
อืม
อีเงินนี่
เนื้อนาค
โอ้โห
อืม อุ้ย
เนื้อเงินว่าหายากสุดแล้วนะเนื้อนาคนี่โอ้โหแทบไม่เจอเลย
โห อือหือ
จริงๆอ่ะเป็นเนื้อเป็นทองคำ
อืม
แต่ทองคำสมัยก่อนอ่ะเขาจะผสมให้เป็นนาค
ได้แข็ง
เหมือนพ่อเงินหน้าวัวหรืออะไรอ่ะ
อืม
เป็นเนื้อนี้หมด
ถ้าเป็นทองคำเดียวนิ่ม
อือหือ
จริงๆเป็นเนื้อทองคำแต่ทองสมัยก่อนเขาผสมให้เป็นนาค
อ่า
หน้าวัวเพราะเงินศูนย์เจ็ดเพราะเงินอ่ะคุณไปดูอ่ะ
อืม
ข้างในเป็นชมพูเป็นนาคหมดอ่ะ
ใช่ คิดถึงพี่ทวีเลยครับพระบ้านท่านเลย โอ้โหหน้า
โอ้โห นี่หายากนะครับหายากมาก
โคตรคลาสสิกเลยครับเมตตาคมมาก
คือเอาชนิดที่เรียกว่า ให้คุณซื้อพระอะไรองค์ละหมื่นนะนะ นะองค์ละแสนนะ
อืม
ให้ซื้อไปห้าปียังไม่เจอเนื้อพิเศษเหรียญหนึ่งเลย
เจอพี่ ชุดนี้สุดยอดแล้วครับวันนี้ ที่สุดของแม่กลอง อ่าพระคงใช่ไหมพี่ <laughs> โอเค
นี่ วันนี้
โห อาจารย์มีแต่ทีเด็ดครับวันนี้
ก็บอกว่าไม่ไปอยุธยาวันนี้ผม ถือว่าผิด นี่เพราะอิ่มหัวข่าวแบงค์
อือหือ
สามหน้า
หาโคตรยาก หาโคตรยาก
โอ้ใครบอกว่าพระแท้ไม่มีพระแท้มีแต่คนมีความรู้ที่ไปเดินสนามเดี๋ยวนี้น้อยแล้ว
อืม ตัวจริงจริงจริง
คนมีความรู้เยอะๆ
ไม่เจอแล้วครับของแบบนี้
อ่าคนมีความรู้เยอะๆ ก็สบายแล้วก็ไม่เดินงานประกวด
อืม
คนเดินงานประกวดก็ดูพระเก่าไม่ค่อยได้
ใช่ โหดจัดเลย
คุณเห็นไหมทำไมเซียนพระที่ดูพระเก่าเป็นจึงรวย
อืม
เพราะเวลาเขาออกไปสนามพระเขาได้พระแบบนี้ไง
อ่าใช่
แล้วได้แบบ ในสนามอะ
พี่บอกว่ายกถาดเท่าไหร่ครั้งวันถาม
ครับในสนามอะนะถ้าพระแสนหนึ่งอะ พระแสนหนึ่งต้องซื้อแปดหมื่นสิไม่ใช่ เขาจะถามเจ้าของพระว่าเจ้าของแผงอะเท่าไหร่
อืมใช่
คนเดินงานประกวดจะได้กำไรจากพระหลัก เพราะพระหลักอะคนอะไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊
อืมอืม
ถ้าพระแบบราคาหลักพันหลักหมื่นเนี่ยดูเป็นกันหมด
อืม
แต่พอพระขึ้นหลักแสนอะ
อืม
หาคนที่จะมั่นใจว่าแท้น้อย ดังนั้นเซียนพระเวลาออกงานประกวดครั้งหนึ่งเขาเลยมีกำไรเยอะเพราะอะไร เพราะเจ้าของพระเนี่ยไม่กล้าตีแพงเพราะคิดว่าไม่แท้
อืม
อ่า เซียนพระที่เดินงานประกวดอ่ะเขาได้กำไรจากความรู้ที่เขามี พระแสนหนึ่งถามว่าเท่าไหร่ อ่าพี่ เอาห้าหมื่นแล้วกันเมื่อไหร่พระแสนหนึ่งคุณเปิดห้าหมื่นนะเจ้าเซียนจะรู้ทีว่าคุณไม่เป็น
อืม
ถ้าพระแสนหนึ่งคุณเปิดสามหมื่นนี้เขารู้เลยว่าคุณไม่รู้ว่าแท้
ไม่รู้ว่าไหนใช่
อันนี้เป็นจิตวิทยา นี่เอารีโมทแอร์ให้หน่อยลูก
เซียนจะไม่ตีราคาให้เหมือนรถหรอกนะเซียนจะถามคนขายว่าพี่เอาเท่าไหร่
แจ่มจีสวยมากครับคุณพี่ เนื้อแบบนี้ลักษณะเดียวกับพ่อเงินบางคลานเลย
อันนี้พ่ออิ่มแต่สิ่งที่พิเศษคือสามหน้าไง
อืม โอ้โหพีคในพีคเลยพี่ อ่าศิลปะ แบบนี้ช้างหัวขาว
นี่ท้ายๆดีกว่านะและอันนี้ นี่นี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เหรียญที่ผมบอกเลย หลวงพ่อวัดไร่ขิงหนึ่งแปดเนื้อเงินนี่ก็สุด
อืม เสกเสกของอวกาศใช่ไหมพี่
ได้นี่ก็สุด
พอแก้วเท่าไหร่ครับอ่าเรียนพอแก้วเท่าไหร่ครับ
ฮะ
พอแก้ว
โหถ้าเอาเนื้อ จริงๆเป็นทองคำ แต่ทองคำสมัยก่อนอ่ะเขาสีแบบนี้ เห็นป่ะ
โอ้โห
อ่าแต่เราจะเรียกนาคก็ได้เพราะจริงๆเป็นทองคำสมัยก่อนเขาผสมไม่แข็ง
อืม
คุณไปดูเหอะหน้าวัวพ่อเงินเหรียญพ่อเงินน่ะเราฮะตอนนั้นแบบนี้หมดอ่ะ
แบบนี้หมด ใช่
ทำให้ดูง่ายนะว่าต้องเป็นอมชมพูเหมือนนาค
อ่าอย่างนี้เข้าใจง่าย
อ่าถ้าเป็นทองวาวๆบางทีเกได้
โอเค ใช่ ชัดเจนครับแบบนี้เซียนโอ๊ตเบอร์หนึ่งของวงการสอนให้คนดูพระเป็นอย่างถูกวิธีประมูลเลยครับเหรียญนี้
เอางี้ดีกว่าเพราะแก้วเนื้อนาคเนี่ยเก็บพระในบ้านเป็นร้อยล้านมีเนื้อพิเศษแบบนี้หรือยังนะครับนาทีเดียวนี่
มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่น บาทเวลาเดินแล้วหายากอันดับต้นๆเลย
ไม่มีราคากลาง อะไรที่คำว่าเนื้อพิเศษผมว่าเนื้อทองคำที่สร้างก่อนปีหนึ่งศูนย์ได้นะสุดแพงก่อนปีสองศูนย์ก็แพงถ้าหลังปีสามสิบกว่าไม่ค่อยแพงแต่ถ้าก่อนปีสองพันห้าร้อยยิ่งอภิมหาแพง จัดลำดับง่ายๆเพราะสมัยก่อนการสร้างด้วยเนื้อพิเศษแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
พี่ทวีมาแน่นอน ราคาสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้าย
จะบอกว่าเก็บพระในบ้านเป็นร้อยล้านอ่ะ
สวัสดี
แล้วมีเหรียญแบบนี้แล้วหรือยัง
สวัสดีพี่ณัฐพงศ์นะครับส่งดาวให้เก้าสิบเก้าดวง
ขอบคุณครับ
มาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย
อ่ะก็ไปดูดิเพราะลุงอ่ะเนื้อทองแดงเท่าไหร่พอเนื้อหน้ากี่ล้านอ่ะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่น บาทและสวัสดีพี่วินัยด้วย
ไม่เก่งได้ยังไงล่ะก็ท่านอ่ะ
โอ้โห
อันอันดับหนึ่งสองคู่อ่ะเพราะลุงท่ากระเบือ
อยู่ที่ สองหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับจริงครับปาที่สร้างเนื้อทองคำได้แสดงว่าท่านต้องเก่งจริงๆ
ยิ่งใหญ่ตำแหน่งใหญ่ลูกศิษย์เยอะทำให้ลูกศิษย์ลูกหาร่ำรวยได้เกิดประสบการณ์เขาจึงมาออกทุนสร้างเหรียญให้ท่าน แล้วยันท่านเป็นเอกลักษณ์เลยนะผมจะบอกให้
มาที่ สองหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย
นี่ ยันตัวนี้คือยันเอกลักษณ์ของท่านเลยนะ
นึกถึงสมัยก่อนลงหนังสือทุกเล่ม
ถูกครับแล้วเหรียญท่านสร้างน้อยกว่าพ่อลุงด้วย
อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทมาที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ราคาเต่าสุขใจเหรอ
อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย มาที่ สองหมื่นสองพัน บาทที่พี่จรูนอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทที่พี่จรูนครับราคาสุดท้าย
เก็บอะไร ที่มีตังเหมือนเราก็มีพระเหมือนเราไม่ได้นั่นแหละครับ
อยู่ที่พี่จรูนนะครับ สองหมื่นสองพันบาทแล้ว
แล้วแบบนี้นะ โอ้โห
ปิดไป
ผมบอกเลยนะ เจ้าของอ่ะอีกอันหนึ่งมีแนบ ผมขอเขาเขาไม่ให้เขาให้แค่อันนี้มา
อืม อืมท่านเป็นชาวเขมรพี่พ่อปู่โกรกรากโกกราก
โอ้นี่รู้จริงครับ
ปิดไปที่พี่ จะรูนะครับสองหมื่นสองพันบาท ทวนโอ้
สองหมื่นกว่าบาทกับเหรียญพ่อแก้วเนื้อพิเศษ
ขออีกเหรียญครับอ่าได้ครับพี่สักครู่พี่วงพันธ์สู้ๆครับท่านพี่
อ้าว
รุ่นแรกเลยอ่า
ไม่เจอกันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โหพี่ โอ้โห
อ่าเอาว่าเห็นเห็นเห็นครั้งสุดท้ายอะไรเหรียญพ่อแก้วเล่นทุกรุ่นนะขอให้ทัน
ใช่ ยินดีด้วยครับรุ่นแรกไม่ได้เห็นนานแล้วเหรียญนี้หายากรุ่นแรก หลักแสนเลย เพศและพระคุณภาพจริงๆโอ้โห
ที่สุดแล้วนะเราก็ต้องเก็บ ของที่นะ มีความต้องการแต่จำนวนของไม่มีแล้ว
เพศและหน้าพระคุณภาพจริงๆนาทีนี้โอ๊ตบางแพดังสุด วันนี้ช่องนิวหนึ่งก็ลงโอ้โห
ช่องนิววันนะก็ยังไม่เห็นเลยกราบขอบพระคุณนะ
โอ้สุดยอดครับพี่ คิดถึงพี่ทวีจังเลย
ท่านอยู่กับเรา
อ่าพี่ทวีพลาดได้ไงสองนาที
พี่ทวีว่าได้ไง
ได้ครับพี่
<laughs> นะฮะ
<laughs> โอ้โห
พี่ทวีบางบางบางครั้งอ่ะท่านจะมาเป็นเจ้าภาพ
อื
อ่าตามวัดต่างๆต้องไปเป็นประธานในพิธีตลอด
ม อืม
กว่าจะเสร็จพิธีจะมาอยู่กับเราก็ประมาณเนี้ยห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ
ประมาณนี้ครับพี่ ลุยเลยลุยเลย
รุ่นแรกหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมนี่คือลงหน้าปกหนังสือทุกเล่ม
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้า
สองนาที
รวยรวยเฮงเฮง มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับเปิดแรก สวัสดีพี่โอ๊ตบ้านโป่งบอกแชร์ครับ
อ่ะนี่
คิดถึงอาจารย์โอ๊ตจังเลย
คิดถึงเช่นกันครับ
มาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทแล้วเหรียญนี้สวยๆเล่นกันสองแสนกว่านะอาจารย์
เอาว่ายังไงคุณไม่เห็น แล้วล่ะเพราะเหรียญรุ่นแรกเพราะแก้วคนเก็บคนแขวนประสบการณ์เยอะปิดตาเหรียญทุกรุ่นที่เป็นยันนี้ขอให้ทันท่านแพงหมด
ช่องท่านพี่สนทิศเหรอครับนิวัน มาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทแล้ว มาที่สองหมื่น แปดพันห้าร้อยมาที่สองหมื่นเก้าพันสองร้อยครับ
มีมี แบงค์ช่วยอ่านชื่อมั้งได้ไหมอยากรู้ใส่ที่เหลือเกิน
มาที่สามหมื่นบาทโอ้โหอ่านชื่อไม่ทันดิอยู่ที่สามหมื่นบาทที่พี่ณัฐพงศ์นะครับราคาสุดท้าย
ให้ผมบอกเลยของแบบนี้ไม่ได้มีผ่านมาให้คุณได้ครอบครอง ของแบบนี้คืออื
อยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้าย
เดี๋ยว
อยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ ราคาสุดท้าย
โอ้ยเดี๋ยว
มาที่สามหมื่นสองพันบาทมาที่สามหมื่นสองพันสี่ร้อยบาทที่พี่วงพันอยู่ที่พี่วงพันสามหมื่นสองพันสี่ร้อยครับราคาสุดท้ายครับโอ้โห ปิดไปที่ พี่ วงพันนะครับสามหมื่นสองพันสี่ร้อยบาท
บางอย่างนะผมบอกแบบนี้ก่อนว่าพระเครื่องที่เป็นอมตะยอดนิยมอ่ะ
ทวน
เราไม่ค่อยเห็นในวงการน้อยคนจึงจะ มีโอกาสได้เห็น แต่เมื่อไหร่ที่เห็นแล้วจะกลายเป็นว่าทำไมวันนั้นเราไม่เอาไว้ ทำไมวันนั้นเราไม่เก็บ แล้วต่อไปอ่ะวงการพระเครื่องจะย้อนกลับมาเล่นที่ตัววัตถุมงคลครับ ไม่เล่นที่คนขายไม่เล่นที่พรีเซนเตอร์ จะกลับมาเล่นที่คุณค่าของวัตถุมงคลจริงๆ แล้วเชื่อนะครับเมื่อคนดูพระเป็นเขาก็จะต้องหาพระเครื่องที่ไม่เคยลดคุณค่าหาพระเครื่องที่เป็นสุดยอดของแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัด
สุดยอดครับศักดิ์ศรีเนื้อเงินพบเจอน้อยมากๆครับน้องบาสหนองน้ำขาวอ่า โอ้โห
ดูสิ รอชมประมูลป่าตาล ใครพอเป็นคนเริ่มอ่ะ ถามทำไมคนจึงอยากได้ พระแบบนี้เพราะว่าพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราไม่คิดหรอกครับ ว่าจะเหลือเหรียญป่าตาลสภาพนี้เราได้เห็น อ่า เดี๋ยวผมขอครีมก่อนเหรียญป่าตาลจะมีสองแบบ
จัดมาได้เลยครับพี่ยาเย่าโอ้โห
อ่าพี่ๆดูนะเห็นป่ะนี่จะมีบล็อกที่ เขียนมรณะกับไม่เขียน
อืม
ถ้าทันน่ะคือไม่เขียน ถ้าแจกงานศพคือเขียนมรณะ
อืม
นี่ นะลงยาก็ต่างกันนี่เป็นยาทึบ
อ
อันนี้เป็นยาเป็นยายากระจกยาใส
ืม อืม
อ่าเป็นยากระจกยาใส นี่แล้วก็ ต่างกันอีก เห็นไหม หน้ากากก็จะคนละหน้า
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณมี ให้เห็นคุณจะเข้าใจ บางครั้งอะหน้ากากสึกใช่ป่ะเขาก็ไปถอดเอาหน้ากากอันนี้มาใส่
อืม อืม
อันนี้รับประกันหน้ากากเดิม
กี่แสนละทีนี้
แบบเนี้ยอยู่ประมาณสักสี่หมื่น
อืม
นี่อ้าวทำไมบล็อกมรณะแพงประสบการณ์เยอะ
อื
นี่นะ
ม
พอเปลี่ยนวัดใต้พอจงวัดหน้าต่างนอก
โอ้โห
นี่พออี
อืม
พอจาดมาเสก
อือ
อ่า นี่ อ้าว วันนั้นใครได้กระไหลทองไป
อืม
นี่เหรียญนี้โอ้แล้วเวลาเที่ยงคืนพอดีเป๊ะ
เป๊ะเลยอ่ะ
ใครไม่อยู่ในไลฟ์วันนี้คือเหรียญสภาพเนี้ยถ้าอยู่ในเซียนที่ไหนแล้วแต่คุณโดนไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดแสน
อ่าขอถามหน่อยครับอาจารย์พ่อคงมีหน้ากากทองคำไหมครับอ่าพี่ธนัทบอกว่าอยู่นี่ครับสวัสดีเฮียธนัทด้วย
พี่ธนัท
อ่าพี่ธนัทที่อยู่กับพี่
อ่ะ อยู่กับพี่อำนาจเบียชัยกมล
พี่อำนาจอ่าใช่พี่อำนาจพี่ชัย
นี่เห็นไหมเหรียญนั้นก็ต้องจดจำนี่
สวัสดีครับ อ่าโอ้โห ตัวจริงเสียงจริง แล้วแต่ดูพระมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับเหรียญนี
ส่วนมากเจอแต่สภาพสึกๆถ้าสมบูรณ์แบบเต็มร้อยแบบนี้มันมันเป็นความฝันไปแล้วแล้วก็คืออย่างนี้ไม่มีใครเขายอมขายสวยเขามีแต่เขาไม่ขายถ้าขายก็เรียกราคาแบบไม่ง้อคนซื้อ
้ จัดจัดจัดอาจารย์ อยากดูประมูลแล้ววันนี้ใครจะมีบุญวาสนาได้ครอบครอง
ไม่รวมตลับ
ไม่รวมตลับนะพี่รายการนี้
แกะตลับออกเลยดีกว่าเดี๋ยวงง
อ่าแกะตลับออกก่อนเลย พวกแทบจะกระชากก็จะคอเลยเมื่อกี้
อ่ะนี่
โอ้โห แล้วเป็นที่ดินใจกลางกรุงเทพเลย
อันเนี้ยแน่แช่แป้งกว่าทองแท่งแน่แช่แป้งกว่าที่ดิน
เหรียญปาตาที่แพงที่สุดในประเทศไทย
นี่ขอบคุณนะพี่สยามตาจูแล้วท็อปสุดก็คือเงินลงยาแล้วนี่ลงยาส้มแล้วไม่กระเทาะเลยด้วย
อันดับหนึ่งเหรียญปาตาเลยครับ
ถ้าเที่ยงคืนวันนี้
โอ้
ไป
ตลับเพชรนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยประกายเต็มเต็มตามากๆพี่โอภาส เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้วอาจารย์ต้อง
บางท่านเนี่ยไม่อยากจะไปหนักกับตลับ
อาจารย์ต้องเขียนราคาใส่มือด้วย
ตลับใบนี้เกือบแสนครับ
มาแล้วครับเปิดแรก
ไม่รวมตลับดีกว่าผมเขียนราคาใส่มือเรียบร้อย
อ่า มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งแสนบาทเวลาเดินแล้ว อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองแสนบาทครับราคาสุดสุดท้าย
ผมจึงบอกไงใครจะเชื่อว่าสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเหรียญปาดตาลสภาพนี้หลุดมาในวงการ
มาที่สองแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับดูภาพไม่ค่อยเก่งแต่ดูความข้างตามวิชาอาจารย์โอ๊ตบอกมาหน่อยครับลงยาสวยจัดอดใจไม่ไหว มาที่สามแสนบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่สามแสนสามหมื่นบาทแล้ว มาที่สามแสนสามหมื่นบาทแล้วก็ไล่ทองยังหกเจ็ดแสนนี้เนื้อเงินลงยาต้องเป็นล้าน
ก็คือท็อปสุดคือเงินลงยากระไหลทองหกเจ็ดแสนครับสวยๆ
เป็นบุญตาครับบางเพไข่เป็นล้านมาที่สามแสนห้าหมื่นบาทครับ
มี มีมาขายเหรอเห็นเหรอถ้าสภาพนี้มีแต่โชว์
มาที่สามแสนห้าหมื่นบาทมาที่สามแสนหกหมื่นบาทพี่เฟือง
ตายแล้ว
อยู่ที่สามแสนหกหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ไม่ได้
มาที่สามแสนหกหมื่นบาทแล้ว อยู่ที่สามแสนหกหมื่นบาทครับมาที่สามแสนเจ็ดหมื่นบาทมาที่สามแสนแปดหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ไม่ได้พาครับผมบอกเลยนี่แต่ได้ใส่ได้เห็นได้คุยกัน
มาที่สามแสนเก้าหมื่นบาทครับมาที่สามแสนเก้าหมื่น
ผมบอกเลยนะ
ห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
เวลาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนและราคาที่คุณใส่อยู่กับป่าตาลลงยาไม่กระเทาะเลยสภาพสวยสมบูรณ์เนี่ย
มาที่สี่แสนบาทแล้วโอ้โห หกแสนยังไม่แพงเลยอาจารย์
ไม่มีราคากลางสำหรับเหรียญนี้ครับ
อยู่ที่สี่แสนบาทครับราคาสุดท้ายที่สุดของค่ำคืนนี
สุด้ไหม
สุด โอ้โห
นี่
ปิดไปที่สักครู่โอ้โห
ใคร ที่ที่ซีทั้งคู่มีด้วยฮะ
พี่องค์อาจนำไทยนะครับสี่แสนห้าหมื่นบาททวนโอ้โห reload เขา reload กันอยู่ กว่าจะขึ้นคำว่าปิดได้ดีเลยนะพี่ ยินดีด้วยครับแล้วองค์นี้สวยจริงๆสุดยอดของดีแล้วครับอันนี้แพงที่สุดในประเทศไทย
ราคาเนี้ยยังซื้อทองแดงกระไหล่ทองเต็มๆไม่ได้เลย จริง
เดือดดานยิ่งกว่าแดงเดือดโอ้โห
โหใครจะผมบอกเลยนะเหรียญอะมีแต่ใครจะขาย
อืม
เขารู้ว่ายิ่งผ่านไปแต่ละการเวลาผมบอกว่าถ้าภาษาพูดตรงๆคือราคาขึ้นเนี่ยแน่แช่แป้งยิ่งกว่าเก็บทองแน่แช่แป้งยิ่งกว่าเก็บที่ผมบอกให้โหพี่องอาจขอโอเคสามตัว
ขอโอเคสามโอเคครับพี่องค์อาจโอ้โห
โหได้มาวันนี้ไม่ขาดทุนนี้ก็ดีแล้ว
ต้องใส่ตลับไปด้วยฮะ คุณภาพไม่มีตกไหลสันขวานของจริง เหมือนได้ตลับฟรีครับ โอ้ยังไม่ได้ให้ตลับไปด้วยพี่ใจเย็น โอ้
เพื่อบางท่านเนี่ยต้องการที่จะ
อืม
นะ
อื
ไม่ชอบเพชรอยากเลี่ยมทองธรรมดา
แต่ถ้าได้ตลับไปด้วยก็สวยนะพี่
อ่านะอยากได้แบบเลี่ยมทองธรรมดา
สวยเลย พี่องอาจกดโอเคโอเคโอเค อยากทราบราคาตลับเลย พี่พี่แซวกันใหญ่
เอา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 เรื่องจริงไหม
คุณภาพ อ่า
ผมซื้อพระเนี่ยผมไม่ได้ซื้อตลับเขานะ
อื
ประเมินราคาตลับไม่ได้
ม อืมใช่ถูกต้องอืม
อันเนี้ยเราพูดแล้วไม่ต้องไปแอปกันว่า
อืม
ผมซื้อพระเนี่ยผมไม่ได้ซื้อตลับ
อืม
เพราะเราเวลาซื้อพระเนี่ยเราไม่ซื้อตลับอยู่แล้วเซียนพระ
อ่าถูกต้องพี่ถูกต้อง
แต่ถ้าอยากจะได้ตลับถึงไปถามเจ้าของเขาให้
อ่า
แต่ถ้ามาแบบไม่มีตลับก็ไม่สวยตั้งใจจะถ่ายรูปสตูช่างภาพผมไปถ่ายภาพงานประกวดอยุธยา
อ๋อ อือ
อันนี้รับอีเวนต์พิเศษ
รับอีเวนต์
พรุ่งนี้ต้องวิ่งไปถ่ายที่ราชบุรี
อืม โอ้โห ไปถ่ายจากใกล้เลยพี่ วนกลับไปถ่ายที่ราชบุรีพี่วันนี้เป็นวัน
ต้องวนกลับไปถ่ายที่ราชบุรี
ที่ดีที่สุดของวงการอีกหนึ่งวันครับอ่าขอบคุณมากครับพี่โอภาส
จริงๆ เราไม่คิดว่าเราจะได้มีเหรียญป่าตาลสภาพนี้
ถ้าได้ตลับไปใส่งามเลยครับทำไม่แพงมาก
ทำไมแพง
ใช่โห
ใบนี้ก็บอกว่าเนี่ยใบเนี้ยตอนนั้นทำมาแปดหมื่นแล้วก็อืม นะ เซียนพระนะเราก็จะไม่ค่อยซื้อตลับอ่ะ
ใช่
วันนี้หน้าพระคือสุดขอบคุณครับพี่โอบ้านะ เนี่ย เห็นเหรียญป่าตาลสภาพนี้ที่เซียนคนไหนในประเทศบ้างตอนนี้บอกผมหน่อย
นะพระวันนี้ให้ร้อยเต็มร้อยยินดีด้วยครับอาจารย์สนับสนุนและอนุรักษ์การสะสมพระจริงๆครับพี่ณัฐวุฒิสวยกว่านี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยเก็บสวยเก็บองค์เดียวจบจริงๆยาทึบเท่าไรครับผมเบี้ยน้อย
ยาทึบ
นี่ก็สุด
อันนี้ทุนเก่า ถ้าเหรียญเนี่ยใครเอาผมเอาสามหมื่นเจ็ด
ถ้าเหรียญนี้ใครรับเอาสามหมื่นเจ็ดครับนี่สร้างปีอะไรพี่นะ
อ่าแปดหกไง
อ่าเหรียญนี้สร้างปีแปดหกนะพี่ใครรับ
เอาสามหมื่นเจ็ด
เอาสามหมื่นเจ็ดพี่เออ
นี่ก็คือสวยเต็มร้อยเหมือนกัน
เออ
ถูกกับพ่อเนื่องอีก
ที่นั่นเขาถามอยู่ว่า
พี่เศรษฐวุฒิ
อ่า
ครับ
โอ้เหรียญสวยมากสวยจริงพี่สามหมื่นเจ็ด
นะเห็นไหมเพราะเป็นบล็อกที่เป็นบล็อกมรณะ
ใช่
อ่าอันนี้เป็นบล็อกทันตัวไม่มีมรณะ
สภาพสวยในยุคนี้ไม่มีเห็นกันแล้วยอดเหรียญประสบการณ์วิชัยมงคลสมัยก่อนมีแต่ลงหนังสือพระทุกเล่มเลยครับเหรียญพวกนี
ลืม้ไม่ลงอ่ะเดี๋ยวขอนะใส่ตลับไปถ่ายรูปก่อน
อืม
ก็น่าก็น่าตัดตลับเพชรนะครับ อ่าจริงๆผมบอกก็น่าตัดตลับเพชร
ด้านบนมีพระเลี่ยมทองอะไรบ้าง
ก็เยอะอยู่ครับ
ทีเด็ดเลยพี่วันนี้ห้ามพลาดนอนไม่หลับอ่ะ ใครพลาดก็นอนไม่หลับหนึ่งคืนนึงอ่ะ ถ้าไม่ไปงานประกวดผมคงไม่ได้เห็นสวยขนาดนี้